เราก็ได้มีการสังเคราะห์ยาเกือบพันกว่าจะได้เป็นตัว P218
เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2566 กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล แถลงข่าวความร่วมมือการพัฒนายาต้านโรคมาลาเรีย พร้อมลงนามความร่วมมือการวิจัยและพัฒนาในโครงการผลักดัน P218 สู่การเป็นยาต้านมาลาเรีย ตัวแรกของประเทศที่กำลังพัฒนา หลังจากทีมนักวิจัยไทย ประสบความสำเร็จในการวิจัยขั้นพื้นฐาน จนได้ตัวยาต้นแบบ P218 ซึ่งค้นพบว่ามีผลต่อเชื้อดื้อยา และมีประสิทธิภาพพร้อมต่อยอดผลิตเป็นยาที่สามารถป้องกันและรักษาโรคมาลาเรียได้ในอนาคต
การพัฒนายา P218 มีการทำวิจัยกันอย่างต่อเนื่องยาวนานมาเป็นแรม 20 กว่าปีที่แล้วนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันยาตัวนี้เนี่ยมันก็ได้สำเร็จเกือบ 100% แล้วนะครับ
P218 เป็นยามาลาเรียที่มีประสิทธิภาพมากนะครับ สามารถที่จะต่อต้านเชื้อที่ดื้อยาได้อย่างดี พร้อมที่จะนำออกไปสู่การพัฒนาเพื่อจะเป็นยาที่ผลิตออกมาได้จริง แล้วก็ได้ใช้จริงนะครับ การลงนามความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดลกับสวทช จึงถือเป็นความสำเร็จ
กว่าจะได้มาเป็น P218 เนี่ยก็ใช้เวลาไม่น้อยกว่า 20 ปีที่แล้ว เราก็ต้องเข้าใจเรื่องของการกลายพันธุ์ก่อน เราก็เริ่มจากการที่เราไปทำเรื่องของโครงสร้าง เราก็ต้องออกแบบว่าจะทำยังไงให้ยาตัวใหม่ของเราสามารถที่จะจับกับเชื้อกลายพันธุ์เหล่านั้นได้นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วเราก็ได้มีการสังเคราะห์ยา ก็จริงๆ แล้วก็เกือบพันกว่าจะได้เป็นตัว P218 นี้
สวทช โดยศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือไบโอเทคกับมหาวิทยาลัยมหิดล จะร่วมกันพัฒนาตัวยาในระยะต่อไป มีเป้าหมายขยายผลสู่การผลิตเชิงพาณิชย์
ในสัตว์ก็ได้ศึกษาแล้วในผู้ป่วยอาสาสมัครในขั้นตอนแรกของการทดลองยาก็พบว่าได้รับประโยชน์จากยาตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการศึกษา clinical trial หรือการศึกษาในผู้ป่วยจริงจำนวนมากในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นทะเบียนยา
ก็ยังจะต้องทำเรื่องของการทดสอบทางคลินิกในคนทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก แล้วก็มีการทดสอบเรื่องขนาดของยาที่เหมาะสม ซึ่งตอนนี้ก็ได้ผลในระดับหนึ่งแล้ว เราเรียกว่าเป็นคลินิกระยะที่ 1 แต่มันต้องทำระยะที่ 2จำนวนคนที่มากขึ้นระยะที่ 3 ให้มากขึ้นไปอีก จนกระทั่งให้มั่นใจเนี่ยตรงนี้เรายังต้องทำเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยก็เราสามารถจดทะเบียนตำรับยาแล้วก็ผลิตได้ครับ
สำหรับโรคมาลาเรีย ซึ่งมียุงก้นปล่องเป็นพาหะ ยังเป็นปัญหาใหญ่ของโลกในหลายประเทศฆ่าชีวิตผู้คนมากกว่า 600,000 รายต่อปี การรักษามักพบปัญหาเชื้อดื้อยา และผู้ป่วยส่วนใหญ่ยังเข้าไม่ถึงการรักษา จึงเป็นเรื่องที่โลกยังต้องตระหนักและหาทางแก้ไข
โรคมาลาเรียเป็นโรคของพื้นที่เขตร้อนนะครับซึ่งในอนาคตถ้าโลกร้อนขึ้นพื้นที่เราเรียก tropical zone นี่มันจะกว้างขึ้นและคนส่วนใหญ่ในพื้นที่แถวนี้มันเป็นพื้นที่ที่คนอยู่เยอะแล้วก็มักจะเป็นกลุ่มประชากรที่มีรายได้ไม่มากเพราะฉะนั้นการที่เราคิดยาพวกนี้ถ้าสำเร็จได้เป็นยาออกมาก็จะทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงยาได้มากขึ้นรักษาผู้ป่วยได้ มหาศาล
นับเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยที่จะสร้างความมั่นคงด้านยาและเวชภัณฑ์เนื่องจากสามารถผลิตได้ภายในประเทศช่วยลดการนำเข้าตอบโจทย์โมเดลเศรษฐกิจ BCG ที่ต้องการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาช่วยยกระดับการแพทย์และสาธารณสุขของไทยพร้อมสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจให้เติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของไทยที่จะได้พัฒนายาที่เป็นยาของคนไทยขึ้นมาเราไม่ได้ใช้สำหรับคนไทยเท่านั้นแต่ใช้ได้ทั่วโลกเพราะว่ามาลาเรียเป็นโรคที่คนเป็นกันทั่วโลกครับยังเป็นเรื่องปัญหาใหญ่อยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
ถ้าเราทำยาได้ตัวหนึ่งก็ไม่ยากแล้วที่เราจะพัฒนายารูปแบบอื่นๆต่อไป ก็จะเป็นศักยภาพของประเทศไทยที่เราจะเป็นต้นทางในการผลิตยา แล้วก็สามารถมีความยั่งยืนในการที่เราจะมียาใช้ เพราะว่าเราทำเองได้